คุณกำลังฟัง ขี้สงสัย Podcast สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ขี้สงสัย Podcast ที่จะมาชวนคุณตั้งข้อสงสัยกับสิ่งต่างๆรอบๆตัวและหาคำตอบกับมันไปพร้อมๆกันกับผม Good Boy ครับ สำหรับใน episode นี้นะผมอยากจะมาชวนคุณผู้ฟังนะมาคุยกันเกี่ยวเรื่องของความขี้เกียจนะ ซึ่งก็เชื่อว่า มีในมนุษย์แทบจะทุกคนนะครับ ส่วนจะมีมากมีน้อยก็เป็นไปตามแต่ละคนนะ ซึ่งช่วงนี้ผมก็รู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจนะ ก็เลยเกิดสงสัยขึ้นมาครับว่าไอ้ความขี้เกียจเนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ไงฮะแล้วทำไมคนเราถึงขี้เกียจนะ ก็เลยได้มีโอกาสนะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูนะครับว่าจะพอมี ผู้อธิบายหรือว่ามีบทความอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมนะ ก็ไปเจอบทความที่น่าสนใจหลายๆเรื่องนะ ซึ่งตัวที่น่าสนใจเลยที่ผมอยากจะมาแชร์ในวันนี้เลยก็คือเรื่องของ วิทยาศาสตร์นะแห่งความขี้เกียจนะว่าอะไรเนี่ยทำให้เราขี้เกียจนะ โดยอธิบายในทางวิทยาศาสตร์นะครับ คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่ากลไกนะวิวัฒนาการที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ย มีความชอบพอหรือมีความรู้สึกในแง่บวกเนี่ย จะมีอยู่3เรื่องนะ โดยเรื่องแรกสุดเลยคือเรื่องอาหารนะ เรื่องอาหารเนี่ยจะเป็นกลไกวิวัฒนาการที่ทำให้เราเนี่ย ชอบพอกับอาหารเนี่ยโดยเฉพาะรสหวานนะเพราะว่ารสหวานเนี่ยเป็นรสแห่งพลังงานนะ เรารู้ว่าไอ้นั่นกินได้นี่กินไม่ได้นะบางอย่างกินแล้วตายนะ ก็เพราะว่ากลไกเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตรอดนะ ดังนั้นเนี่ยอาหารเนี่ยจึงเป็นความชอบสำคัญของมนุษย์อย่างหนึ่งนะ ส่วนอย่างที่2นี่คือเรื่องเซ็กส์นะหนีไม่พ้นเรื่องนี้เพราะว่าถ้าอาหารเนี่ยทำให้เราแต่ละคนมีชีวิตอยู่นะ เซ็กก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสืบพันธุ์ต่อได้นะดังนั้นมนุษย์จึงชอบกินแล้วก็ชอบเซ็กส์นะ อย่าง สองอย่างเนี้ยคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยอยู่รอดแล้วก็สืบพันธุ์ต่อมานะ ก็ส่วนอย่างที่3นี่ก็คือเรื่องของ การออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยเป็นหนึ่งใน3เรื่องนะที่ธรรมชาติหรือกลไกวิวัฒนาการเนี่ย คอยบงการนะให้เราอยากทำนะ เวลาที่เรากินแล้วก็เราได้มีเซ็กแล้วก็เราได้ออกกำลังกายเนี่ยร่างกายจะสมนาคุณหรือตบรางวัลเรานะด้วยระบบโดพามีนนะคือสมองเนี่ย จะหลั่งเอาสารแห่งความสุขชนิดนี้ออกมานะ คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะ การออกกำลังกายเนี่ยจะหมายถึงการล่าสัตว์นะหรือแบบหาของป่าอะไรพวกนี้ มันจึงสำคัญนะยิ่งกว่าอาหารหรือยิ่งกว่าเซ็กอีกฮะเพราะว่า มันเป็นต้นตอของการทำให้เรามีชีวิตอยู่รอดได้นะเพราะว่า ถ้าเราไม่ไปล่าสัตว์หรือไม่ไปหาของป่าเนี่ยเราก็ไม่มีอาหารนะ คือมีการศึกษาวิจัยเยอะมากนะครับว่าความขี้เกียจนะเป็นเรื่องที่ฝังอยู่ในยีนของเราเลยนะ แต่มีการศึกษาหนึ่งนะที่เห็นภาพชัดเจนดีเลยคือเขาเอาหนูนะมา2กลุ่มนะ กลุ่มหนึ่งเนี่ยให้มันวิ่งนะ อยู่ในวงล้อเนี่ยนานกว่ากลุ่มอื่นๆนะ ซึ่งเขาพบว่าหนูเนี่ยที่วิ่งเยอะกว่าหนูตัวอื่นเนี่ยเมื่อมีลูกเนี่ย ลูกเขาก็จะวิ่งนะมากขึ้นเรื่อยๆตามไปด้วยนะฮะ จนเมื่อผ่านไปประมาณ10รุ่นนะปรากฏว่าหนูรุ่นใหม่เนี่ย ในกลุ่มที่วิ่งเยอะเนี่ย เขาจะวิ่งมากกว่าหนูอีกกลุ่มหนึ่งนะถึง 75% แล้วนะ แล้วนี้พอผ่านไปถึง16รุ่นเนี่ยปรากฏว่าหนูกลุ่มเนี้ย วิ่งมากถึงวันละ7ไมล์นะขณะที่หนูอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยวิ่งแค่วันละ4ไมล์เท่านั้นนะ การศึกษาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าแรงขับเคลื่อนในการใช้กำลังกายของหนูเนี่ย ซึ่งก็สะท้อนมาถึงมนุษย์ด้วยนะเป็นเรื่องที่อยู่ในยีนนะ เราได้รับการสืบทอดยีนแห่งการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่นะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาพบด้วยนะครับว่าหนูที่วิ่งเยอะกว่าเนี่ยจะมีโดพามีนที่แข็งแรงกว่าหนูที่วิ่งน้อยนะ นั่นก็แปลว่าการถ่ายทอดความสามารถแล้วก็แรงขับนี้นะ จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะด้วยเพราะว่า คนที่เสพติดการออกกำลังกายในแบบที่ลึกลงไปถึงพันธุกรรมเนี่ยก็จะยิ่งกระหายนะแล้วก็โหยหาการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นไปอีกนะ สมองเขาก็จะทำงานเหมือนคนติดยาเสพติดนะอย่างนิโคตินหรือโคเคนนะ แล้วพอไปออกกำลังกายก็จะยิ่งทำให้ตัวรับโดพามีนเนี่ยมีมากขึ้นนะแล้วก็ ทำงานได้ดีขึ้นไปอีกนะ แล้วถามว่าคนเกียจค้านล่ะใช่ไหมฮะ ในส่วนของคนเกียจค้านเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าคนที่เกียจค้านเนี่ย อาจจะมีโอกาสเกิดการกลายพันธุ์ของยีนนะที่มีชื่อว่า SLC35D3 นะ ซึ่งงานวิจัยเนี่ยบอกว่าการกลายพันธุ์ของยีนเนี่ย ส่งผลให้การควบคุมกิจกรรมทางกายนะแปรปรวนไปนะ ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเมื่อเกิดการกลายพันธุ์ของยีนตัวนี้นะ ตัวรับโดพามีนนะจะเสียไปหรือลดน้อยลงนะดังนั้น ต่อให้ออกกำลังกายมากแค่ไหนนะ ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกแสนสุขหรือเบาสบายล่องลอยเหมือนพวกที่ได้รับสืบทอดอาการเสพติดการออกกำลังกายมาจากบรรพบุรุษนะ คือมีการวิจัยหลายชิ้นนะที่บอกว่าระบบโดพามีนนะ เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของร่างกายนะ เคยมีการทดลองหนึ่งของออกฟอร์ดนะที่สแกนสมองอาสาสมัครที่สุขภาพดี 40 คนนะ ด้วยระบบ MRI นะ เพื่อดูนะครับว่าเวลาที่อาสาสมัครเหล่านี้ตัดสินใจจะลงแรงทำอะไรบางอย่างนะ สมองส่วนไหนนะทำงานบ้างนะ ซึ่งเขาพบว่าเวลาที่คนเราตัดสินใจจะทำอะไรบางอย่างนะ สมองส่วน premotor cortex นะจะเป็นส่วนหลักที่ทำงานก่อนหน้าสมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหว จะเริ่มทำงานซะอีกนะ ที่จริงแล้วการทดลองที่ว่าเนี่ยเป้าหมายของผู้ทดลองคือการดูว่า สมองส่วนไหนเนี่ยที่รับผิดชอบเรื่องความเข้าอกเข้าใจหรือเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะ แต่เขาพบว่ามันสอดคล้องกับการลงแรงนะทำอะไรบางอย่างด้วยเหมือนกันนะเพราะว่า ถ้าเราเห็นคนกำลังเดือดร้อนเนี่ย คนขี้เกียจก็อาจเลือกไม่ช่วยเหลืออะไรนะเพราะว่ามันต้องใช้เรี่ยวแรงนะ แต่ถ้าคนมีความเห็นอกเห็นใจนะสมองส่วนนี้จะทำงานขึ้นมาทันทีนะ แล้วที่ย้อนแย้งมากก็คือถ้าเป็นคนไม่เห็นอกเห็นใจเนี่ยหรือเห็นแก่ได้เนี่ย สมองส่วนนี้จะทำงานเวลาที่พวกเขาได้รับอะไรบางอย่างนะไม่ใช่การให้ความช่วยเหลือคนอื่นนะ ดังนั้นนะการกระโดดจากการตัดสินใจว่าจะทำอะไรบางอย่างไปสู่การทำสิ่งนั้นจริงๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายลงมือทำงานหรือช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นการกระทำที่ เขาเรียกว่าไม่ขี้เกียจนั่นแหละ จึงต้องใช้สมองหลายส่วนนะในการทำงานซึ่งในแง่หนึ่งเป็นการใช้พลังงานของร่างกายเหมือนกันนะ แล้วก็ถ้ามองในแง่นี้ เราก็อาจอธิบายได้ด้วยนะครับว่าทำไมความขี้เกียจถึงมักถูกนำไปปลูกฝังไว้นะ กับความไม่มีคุณธรรมนะเพราะว่าไอ้ตัวความขี้เกียจนะแปลว่าเรามักไม่ตัดสินใจนะ ซึ่งอาจหมายถึงการช่วยเหลือคนเดือดร้อนได้ด้วยนะ และถ้าความขี้เกียจเป็นเรื่องที่ลงลึกไปถึงยีนของเรานะ เราจะเอาชนะมันได้ยังไงนะ ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณเนี่ยขี้เกียจทางยีน คือไม่ค่อยจะมีตัวรับโดพามีนที่เป็นรางวัลเนี่ย ก็ต้องไม่ปล่อยให้ยีนเนี่ยเป็นปัจจัยเดียวนะที่ควบคุมตัวเรา เราสามารถสร้างระบบรางวัลต่างๆขึ้นมาให้ตัวเองได้นะ ซึ่งรางวัลที่ว่านี้ถ้าง่ายที่สุดก็คือการตอบสนองต่อกลไกวิวัฒนาการอีก2อย่างนะ ที่เราว่ากันมาข้างต้นนั่นแหละซึ่งก็คือเรื่องอาหารกับเซ็กส์นั่นแหละ นั่นก็แปลว่า เราอาจจะสัญญากับตัวเองได้ว่า ถ้าเราทำงานนี้เสร็จนะหรือไปออกกำลังกายเสร็จนะ เราจะอนุญาตให้เราเนี่ยสามารถกินไอศครีมสักถ้วยได้หรือกินอะไรอร่อยๆที่เราชอบได้นะ หรือการ ไปออกเดทกับคนที่เราชอบหรือเราสนใจได้นะ ซึ่งเหล่านี้คือการ train หรือฝึกสมองของเราเนี่ยซึ่งก็ต้องบอกว่า ยีนเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะแต่ยีนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่า epigenetics นะฮะ ซึ่งมันมีผลนะทำให้ยีนของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะโดยผลของสิ่งแวดล้อมนะ โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนลำดับของ DNA เลยนะ สรุปก็คือความขี้เกียจของเราเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์นะก็อาจจะเป็นผลมาจากยีนของเราก็ได้นะ แต่ถึงกระนั้นนะเราก็สามารถฝึกตัวเองนะให้สามารถที่จะขยันขึ้นมาได้นะ เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องขี้เกียจตามยีนอย่างเดียวนะ โอเคก็หวังว่า Podcast นี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ